เอาละครับ วันนี้จะมาพามาทำไอ้ ผัดคะน้า ไก่นะครับผมคะน้าไก่ชิ้น เมื่อเราตั้งกระทะ เจียวกระเทียมพริกแบบ ได้ที่แล้วนะครับผมเราก็จะใส่ ไก่ลงไปเลยนะครับ นี่ใส่ไก่ลงไปผัดชุบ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 ให้ได้ที่นิดนึง ลวนๆให้ไก่สุกก่อนนะครับ บางคนเขาจะเอาใส่ไก่ใส่แล้วบางคนเขาจะปรุงเลยนะ ก็ได้เหมือนกันนะผมก็ทำเหมือนกัน นี่ตามด้วยน้ำมันหอยครับผมใส่เลย จวดๆไปเลยครับผม เราก็จะทำการปรุงใส่แบบ ก็เป็นการปรุงปกตินะครับรสชาติให้ถูกปากตัวเองครับผม ไม่ถูกปากไม่ถูกใจใครก็ แล้วแต่ครับผม แค่ถูกปากตัวเอง โอมามิต้องเยอะๆหน่อยนะครับโอมามิเนี่ย จวดๆนะครับใส่หลายแซ่บหลายใส่หน่อยแซ่บหน่อยนะครับโอมามิ ตามด้วยเติมทิพย์ เราก็จะใส่น้ำตาลใส่น้ำตาลนี่แล้วแต่คนชอบนะครับชอบหวานชอบไม่หวานก็แล้วแต่เลย ไม่ต้องอะไรเยอะมากมายนะครับผมสำหรับทำกินคนเดียว อร่อยถูกหลักอนามัยถูกลืมแต่รอบนี้ไม่ถูกลืมนะครับอนามัยก็ถูกหลักอนามัยอยู่นะครับผม เราก็จะทำการลวนๆๆๆๆให้มันแบบให้ไก่สุกก่อน ทำอาหารผม ทำแค่ถูกปากตัวเองนะครับ ไม่ได้ถูกปากใครไม่ได้ถูกใจใครนะครับ แค่ตัวเองอร่อยก็ สุดยอดแล้วครับผม พอทำกินคนเดียวแต่ถ้าทำกินหลายคนนี่ก็ต้องเราก็ต้องแบบ ทำให้อร่อยทุกคนนะ จวดครับผม เราต้องตั้งไว้สักแป๊บหนึ่งนะครับ ตั้งให้ไก่สุกก่อน กระทะเดือดปั๊ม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 ทำให้ไก่สุก ไก่สุกได้ที่เราค่อยจะชิมนะครับ ถ้าเราชิมแล้วเนี่ย ผ่าน อร่อยแล้วก็จะเอาคะน้าลงทีหลังนะ เนี่ยดูไก่ของเราว่ามันจะสุกหรือยัง ปึ๊บ บอกเลยว่า ไก่แน่นๆครับผม จวดๆครับผม ทิ้งหม้อค้างไว้ให้ไก่มันสุกได้ที่ก่อนแล้วค่อยเอา คะน้าลงนะครับ ถ้าเอาคะน้าลงเนี่ยคือ พร้อมรับประทานแล้วนะครับ เอาคะน้าลงปุ๊บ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 ให้คะน้าสุกแล้วก็พร้อมตักใส่จานราดข้าวได้เลยนะครับ จวดๆมากครับผมเด็ดมากครับผม ถ้าเด็ดน้อยมันจะ ไม่ใช่แบบนี้นะครับ เด็ดน้อยมันจะมีแค่ 2-3 ใบครับผม แสดงว่านี่เด็ดมากมันถึงมีหลายยอดหลายใบครับผม <laughs> นี่เป็นไงสีสัน จวดๆไปเลยไหมล่ะ นี่ มาดูกันใกล้ๆ ครับผม มาดูกันใกล้ๆ ครับ คือข้าวสวยร้อนๆ บับ ผักกรอบๆ เนื้อไก่นุ่มๆ จ๊วด จ๊วด พี่น้อง จ๊วด ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจเล็กๆ น้อยๆ ให้กับช่องฮ่มบักบก Channel ครับผม ฝากกดไลค์ กดแชร์ด้วยนะครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบาย จุ๊บๆ โอกาสหน้าเจอกันใหม่ครับผม ฝากกด Subscribe กดไลค์ กดกระดิ่งด้วยนะครับผม จ๊วด